ไม่ได้มาเล่นเล่นคิมยอนคอควายยอยักษ์ออ่างงองูอดีตกัปตันวอลเลย์บอลเกาหลีใต้นำทัพโสมขาวบู VNL สองพันยี่สิบสาม คิมยอนคอควายยอยักษ์ออ่างงองูอดีตกัปตันวอลเลย์บอลเกาหลีใต้นำทัพโสมขาวลุยเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม มีคิวดวลไทย สี่ มิถุนายนนี้ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม VNL สัปดาห์แรกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะอยู่ในกลุ่มหนึ่งรวมกับอิตาลี แคนาดา โปแลนด์และเกาหลีใต้ โดยจะแข่งขันที่เมืองอันตันยาประเทศตุรกีระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ลบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดสื่อในประเทศเกาหลีรายงานตรงกันว่าคิมยอนคยองจักรพรรดินีวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้คัมแบ็กทีมชาติอีกครั้งในรอบสองปีแต่เป็นการกลับมาในฐานะที่ปรึกษาทีมวอลเลย์บอลหญิงซึ่งจะคอยให้คำปรึกษาน้องในทีมแต่ไม่ได้มีส่วนช่วยเรื่องการฝึกซ้อมแต่อย่างใด โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาคิมยอนคยองสตาฟโค้ชและนักกีฬาอีก สิบหก ชีวิตออกเดินทางจากสนามบินอินชอนเพื่อเดินทางไปประเทศตุรกีเรียบร้อยแล้วส่วนเซซ่าเอนันเดสกอนซาเลสเฮดโค้ชของทีมชาติเกาหลีใต้สแตนบายรอที่ตุรกีหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมวากิฟแบงค์ คิมยอนคยองกล่าวว่าเป้าหมายของฉันคือการแสดงให้เห็นว่าเกาหลีใต้ดีขึ้นกว่า VNL ปีที่แล้วและทุกคนสามารถเห็นได้ว่าเราดีขึ้นจริงๆทั้งนี้เกาหลีใต้มีโปรแกรมพบกับทีมชาติไทยในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สนามแรกวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย สำหรับเกาหลีใต้ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจเท่าไรนักโดยพวกเธอรั้งอันดับสุดท้ายด้วยสถิติไม่ชนะใครเลยได้เพียงหนึ่งเซตจากตุรกี อิตาลีและจีน